ครับสวัสดีครับ ผมภราดร ศรีชาพันธุ์นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Tennis Inspire นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องการเปิดคอร์ตด้วยการใช้ forehand คอร์สสั้นนะครับแต่ที่สำคัญเลย drill ต่างๆ เหล่านี้จะสามารถทำให้เห็นผลลัพธ์ได้เร็ว ก็ต่อเมื่อเราใส่รายละเอียดในการฝึกซ้อมเข้าไป เช่น กรวยสีที่เราใส่เข้าไปในแต่ละตำแหน่งที่เราต้องการที่จะวางตำแหน่งบอลเข้าไปนะครับ ใน drill นี้นะฮะวันนี้เราจะใช้ forehand cross court เป็นหลักนะครับ แบบฝึกของเราในวันนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าเราจะใช้กรวยเปิดคอร์ตใช้สีเหลืองในการเข้าใจว่าเป็นสีเหลืองคือการ safe safe คือไม่เสี่ยงเกินไปนะครับ จะต้องเป็นลูกที่ ลงในคอร์ตแล้วก็มี spin ที่ดีมี speed ที่ดี สามารถที่จะ attack ได้ในลูกต่อไปนะครับ ส่วนกรวยสีแดงนะครับ เราจะตั้งในตำแหน่งที่เราสามารถที่จะ คาดการณ์ว่าเราจะได้ผลลัพธ์จากการ attack ในช็อตนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกรวย 2 สีที่เรานำมาตั้งเนี่ยมันจะเป็นรายละเอียดที่ทำให้นักกีฬาสามารถเข้าถึงความรู้สึกว่าเราจะต้องตี safe ช็อตนี้ เราจะต้องตี attack ช็อตนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอีกหนึ่งอย่างที่จะผสมเข้าไปใน drill นี้ด้วยเนี่ยคือเรื่องของการเร่งหัวไม้หรือ racket speed นะครับที่เราเข้าใจกันนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดูวิธีการซ้อมนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายไปด้วยว่า สิ่งที่ควรทำในการตีคอร์สสั้นจะมีอยู่ 2 มุม มีคอร์สสั้นสั้น แล้วก็คอร์สสั้นลึก คือคอร์สลึกคือ long cross court down the line นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตี approach ตรง แล้วก็สามารถที่จะตามขึ้นมาเล่นหน้าเน็ตได้ครับ ครับในช็อตนี้นะครับอย่างที่เห็นนะว่าตัวผมเองจะใช้ช็อตนี้เยอะมากในช่วงที่แข่งในระดับอาชีพนะครับ แล้วก็ยังอยากจะแนะนำน้องๆนะฮะว่า การฝึกแบบนี้เนี่ย ทำให้เรารู้จักการเปิดคอร์ตที่เรียกว่า ทำให้คอร์ตมันมีมากกว่า 80% นะครับ แล้วเราก็ตั้งโคน สีให้ชัดเจนว่า เมื่อไหร่ที่เป็นสีแดงเราคือต้อง attack เพื่อที่เอาแต้มนะครับ